ดึงลมลมไปเลยดึง
ไอ้เก็บ
ไป
พอจะปิดกล้อง
ลบลมไปเลย
จะลงไหม
มันจะลงแล้วไป
ได้คลิปมันหน่อยนะสวยด้วยคลิปอะ
เออ ไอ้พับมึงอย่าไปบินปาดหน้าไอ้เบลนะ ดึงซ้ายมาเบลดึงซ้ายดึงซ้าย
อันนี้มันเพิ่งไฟแรกเหรอเฮ้ย ฮะ
เบลดึงซ้ายวนไปทางโน้น
ฮะดาวไฟแรกเหรอ
ไปแรกก็ดิ
โอ้โห
ไปดึงซ้ายดึงซ้ายเยอะๆ
มันไม่ตรงลมนะเนี่ยดาว
ไม่ต้องกลัวมันเจ็บดึงอีก ดึงไปเลี้ยวไปเลี้ยวไปเลี้ยวไป เลี้ยวไป อ้าว เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายมาเดี๋ยวตรงก่อนตรงก่อนตรงไปก่อนเบาเครื่อง เบาเครื่อง ไม่ต้องเบาหมดไม่ต้องเบาหมด โอเคเอาตรงไปก่อนตรงไปก่อนไปดึงซ้ายอีกตรงไปก่อน อ่านั่นแหละ
ผมอย่างสวยอะ
เบาเครื่องเบาเครื่อง
ผมอย่างสวยเบรกไม่พร้อมเหมือนเดิม หมดไปเลย
ล้มเหรอ
ตัวเบาเครื่องหมด
ออกจากที่นั่ง
เบาเครื่องนะไม่ต้องเติมแล้วนะเบาเลยนะ
สูงไป
เบาเลย ตรงพี่เนี่ยตรงพี่เนี่ยตรงถนนเนี่ย
สูงไปแล้ว
อ่าเบาเบา เบา
มันจะลงวันนี้
มันจะค่อยๆ
เบาดิเบาแล้วประคองไว้ดึงขวาไว้อย่าไปตามลมดิ เอาใหม่เอาใหม่ไม่นิ่งเลยเอาใหม่เลยวนไปเลยวนไปใหม่วนไปใหม่ ดันเครื่องวนไปใหม่เบลดันเครื่องวนไปใหม่นั่งแล้ววนไปวนไปใหม่ วนไปใหม่วนไปใหม่ ดึงซ้ายก็ได้ดึงซ้ายก็ได้ ดึงขวาก็ได้เอาที่ถนัดวนไปเลยข้ามมาใหม่ไม่ตรง เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
ระยะ
ปล่อยไกลเลยไม่ต้องเข้ามา
เราดูไม่ออกเลยว่ามันสูงพอที่เราจะเบรก
ดึงขวาดึงขวา ดึงขวา ขวาเองขวาเยอะๆขวาเยอะๆดึงอีก ดึงอีก ดึง ดึงมาดึงดึงตรงแกนลมเนี่ยดึง ดึงดึง เออเออค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้น
อ่าเบาเบาเบา
ค่อยๆขึ้นเบาเครื่องขึ้นขวามาหน่อยนึงโอเคเบาเครื่องเลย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 ดีตัวรอดีตัวรอ
ก็ยังยังเบากว่าตัวผมว่าเบากว่าตัว
ไว้ไว้เลยโอเค
นี่แหละอันเดียวกันแต่ของจันดาตัวเก่า
อ๋อมัน
ตัวนู้น
น้ำเบากว่า
เบาเบา
เบากว่านี้ใช่ไหมตัวนู้นหนักกว่า
ผมว่าตัวนู้นหนักกว่าตัวนี้
กดดับเลย กดดับ ได้แล้ว มา
เดี๋ยวจะล่วงน้ำเลย
ดับเลยใช่ไหม
กันใบหัก
โอเค
พอดีพอดี
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโอ้อย่าเพิ่ง รอก่อนไหล พุดพุดพุดยืดโอ้โห
สวย
สวย อย่างนี้นะ
ขนาดครั้งแรกกันเนาะ จานดีจานดี
แล้วถ้าเกิดแบบบินเป็นนะสไตล์เดียวกันเลย
บ้าเหมือนกันเลยไหม
ไอ้ภาพอะไอ้ภาพแม่งสไตล์เดียวกันเลย
บ้าเหมือนดาวดาวใช่ไหมดาวม้วนม้วนม้วน
ลงนิ่มเลยวะเนาะ
นิ่มเลยมีลม
จานดี
จานดี
หมดไม่หิ้วเลย
เครื่องมันเบาด้วย จริงไง
โอ้โหเครื่องเบา
มันไม่มีแรงส่งเลย
แต่งี้นะสบายเลยผมโอ้ โห
พี่แม่งยังยกยังไม่ขึ้นนี่ไม่ต้องออกแรงอึ๊บขึ้นมาเลย
ล็อกก้ม
ไปที่ ไปที่สี่เนี่ยที่ดูร่มแต่ดึงตอนลงเนี่ยเบรกไม่พอ มันยังไม่ได้ตั้งไง
ลงลง
สวย
เดิมพูดยาวเลยนะ เหี้ยนี่ด้วยบินแล้วพูดยาวเลย
เออให้มันครบทุกหลักสูตรเถอะ
พูดจนลิงหลับอ่ะ
เอ้าแดวน้ำมาไหมน่ะ
น้ำมาป่ะน่ะ
น้ำอ่ะ
น้ำในรถมีปะ
ลูกคนล่างคนเดียว
แกอะไรข้างหลังจะล่วงนะ แก
จะ
จะล่วง
เล่เล่ ตีนจะรอดจนมา
ตกใจดิเขาบอกสั่งให้พี่เบล บอกให้วนซ้ายไอเราก็นึกว่าจะกลับมาเกาะ
จะถึงหน้า
พอม้วนลงมาปุ๊บไอ้เหี้ยเต็มเต็มเลยโอ้โห ลมมันเบลเลอร์เลย
ถ้าอย่างเงี้ยดีแล้วแต่แรกๆอะเราขึ้นแรกๆจะเป็นนั่น
เอาโอมโอมมาเลย มารดน้ำมือรดมารดมือก่อน หนึ่งบทสวดครับ
แหมบอกกันแล้วกูลงสวยเป็นไง
ไอ้บอสบอกลิงหลับตั้งแต่ยังไม่ลง
อันนี้อันนี้โชว์เขาเฉยไปปลุกปลุกนกปลุกนก
แล้วดาวมึงสอนอย่างเงี้ยมึงนักบินใหม่ไฟไฟแรกยืนเนี่ย
ใช่
มึงดูสิบฟิวก่อน
ทำไม เอานั่งเอานั่งถอดหมวกถอดถอด
เอาลืม
ถอดหมวก
มึงต้องดูด้วยต้อง